ในช่วงที่ตัวลูกกำลังศึกษาอยู่ที่มหาลัยธรรมศาสตร์ ลูกได้ทุ่มเททำกิจกรรมงานบุญของชมรมพุทธศาสตร์มาตลอดสี่ปีเต็ม เช่นจัดตักบาตรที่มหาลัยเป็นประจำทุกสัปดาห์ จัดงานไหว้ครู จัดค่ายวันแม่ จัดธุดงค์ ทำประชาสัมพันธ์ชวนนักศึกษามาบวชธรรมทายาททั้งชายและหญิง นอกจากจะชวนพี่ๆเพื่อนๆและน้องๆ นักศึกษามาอบรมธรรมทายาทแล้ว แต่ลูกยังได้ช่วยจัดงานบวชพระธรรมทายาทของวัดพระธรรมกาย ซึ่งในตอนนั้นจะจัดบวชที่วัดเบญจมบพิตรเป็นต้น ลูกจะได้รับอานิสงส์แห่งบุญทุกๆบุญอย่างไรบ้างเจ้าคะ นี่เนาะ เอาคร่าวๆสั้นๆกันแล้วกันนะจ๊ะ คำตอบ สำหรับผลแห่งบุญที่ตัวลูก ได้ทุ่มเทรับบุญทำกิจกรรมงานบุญ ของชมรมพุทธศาสตร์มาตลอดสี่ปีเต็ม ในสมัยที่ตัวลูกยังเป็นนักศึกษาอยู่นั้น ตัวลูกก็จะได้รับอานิสงส์แห่งบุญโดยย่อคร่าวๆย่อๆนะจ๊ะ ดังต่อไปนี้คือ ประการที่หนึ่ง ตัวลูกจะมีสายบุญเชื่อมกับมหาปูชนียาจารย์และหมู่คณะ ซึ่งก็จะทำให้ตัวลูกได้เกิดอยู่ในร่มเงาบวรพระพุทธศาสนาวิชาธรรมกาย และก็ได้สร้างบารมีติดตามมหาปูชนียาจารย์และหมู่คณะ ไปทุกภพทุกชาติตราบกระทั่งถึงที่สุดแห่งธรรม โดยที่ตัวลูกจะไม่พลัดไปเกิดอยู่ในอบายภูมิเลย อีกทั้งได้ผลแห่งบุญดังกล่าวจะเป็นเกราะแก้ว คุ้มครองปกป้องกันไม่ให้ตัวลูก หลุดออก หลุดออกนอกบุญญาเขตหรือไปนับถือความเชื่ออื่นนอกบุญญาเขตนะจ๊ะ ซึ่งจะเป็นผลทำให้ตัวลูกได้สร้างบารมีลุดหน้าไปอย่างไม่ถอยหลังกลับเลย ประการที่สอง โดยผลแห่งบุญดังกล่าว จะส่งผลทำให้ตัวลูกได้เกิดในตระกูลที่เป็นสัมมาทิฏฐิ ที่มีความเห็นถูกต้องร่องรอยตรงไปตามความเป็นจริง คือทุกคนในครอบครัวจะมีความเชื่อในเรื่องกฎแห่งกรรม และมีความเชื่อมั่นในพระรัตนตรัย อีกทั้งทุกคนในครอบครัวจะมีศีลมีธรรม และรักในการสั่งสมบุญสร้างบารมีเป็นอย่างมาก ซึ่งจะเป็นเครื่องสนับสนุนและเกื้อกูลให้ตัวลูกสามารถสั่งสมบุญสร้างบารมีได้ อย่างสะดวกสบายและปลอดกังวลจากเรื่องต่างๆ ด้วยเหตุนี้เองจะทำให้ตัวลูกสามารถที่จะสั่งสมบุญสร้างบารมีได้อย่างเต็มที่เต็มกำลัง มากยิ่งขึ้นไปกว่าเดิมเป็นอย่างมาก ประการที่สาม ด้วยผลแห่งบุญดังกล่าว จะส่งผลทำให้ตัวลูกห่างไกลจากคนภัยคนมาร ตัวลูกจะพบเจอแต่บัณฑิตนักปราชญ์และเหล่ากัลยาณมิตรที่ชักชวนกันทำแต่ความดี ซึ่งก็จะทำให้ตัวลูกมีจิตใจที่สูงส่งยิ่งยิ่งขึ้นไป ประการที่สี่ด้วยผลแห่งบุญดังกล่าว จะส่งผลทำให้ตัวลูกได้เป็นผู้นำและก็เป็นที่รักของมนุษย์และเทวดาทั้งหลาย อีกทั้งตัวลูกจะเป็นที่รักและเอ็นดูของผู้หลักผู้ใหญ่ในสังคมอีกด้วย ประการที่ห้า ด้วยผลแห่งบุญดังกล่าว จะส่งผลให้ตัวโลกมีจิตใจที่สะอาดบริสุทธิ์ ผ่องใส ซึ่งจะทำให้ตัวลูก คิดพูดทำแต่เรื่องดีๆและก็จะมีจิตใจที่ชุ่มชื่นเบิกบานเต็มเปี่ยมไปด้วยบุญกุศล คือใจจะนิ่งๆนุ่มๆชุ่มๆมีความสุขจากภายในนะจ๊ะ ซึ่งจะส่งผลทำให้ตัวลูกเป็นคนอารมณ์ดี ไม่โกรธง่าย ไม่จองเวรใคร มีแต่ใจที่เมตตากรุณาและอยู่ในบุญตลอดเวลาเลย ประการที่หก ด้วยผลแห่งบุญดังกล่าว จะส่งผลทำให้ตัวลูกจะได้ยินแต่ได้ฟังแต่เรื่องดีๆ ที่มีสาระ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องบุญเรื่องกุศลหรือเรื่องที่ทำให้จิตใจสูงส่งเป็นต้น เปรียบเสมือนหูทิพย์ของชาวสวรรค์ที่จะได้ยินได้ได้ฟัง แต่เรื่องดีๆเท่านั้น ส่วนเรื่องอื่นที่ไม่ดีหรือเรื่องที่ทำให้จิตใจเศร้าหมอง จะไม่สามารถแทรกผ่านหูเข้ามาสู่ใจของตัวลูกได้เลย นี่นะ นี่ใจจะใสๆเก่งเกรียง ประการที่เจ็ด ด้วยผลแห่งบุญดังกล่าว จะส่งผลทำให้ตัวลูกมีอายุขัยที่ยืนยาว มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง มีผิวพรรณวรรณะที่เปล่งปลั่งผ่องใส และก็มีใบหน้าที่อ่อนเยาว์กว่าวัย อีกทั้งบุคลิกลักษณะท่าทางตัวลูกก็จะดูดีน่าเลื่อมใส และน่าเข้าใกล้ เพราะอยู่ใกล้แล้วสบายใจ ใครได้ยินได้ฟังได้เห็น ได้ยินได้ฟังได้เห็นตัวลูกก็จะรู้สึก ชื่นชมยกย่อง และเกิดแรงบันดาลใจที่จะสั่งสมบุญ สร้างบารมีอยากที่จะปฏิบัติตนเป็นคนดีตามตัวลูกอีกด้วย นี่นะจ๊ะ และถ้าหากในภพชาติต่อไป ชาติต่อไปนี่นะจ๊ะ ตัวลูกได้เกิดเป็นชายแมนๆตัวลูกก็จะได้บวชเป็นพระภิกษุ ในพระพุทธศาสนา และด้วยผลแห่งบุญดังกล่าวก็จะส่งผลทำให้ตัวลูกมีโอกาสที่จะ ฝึกฝนอบรมตนเองให้ได้เป็นพระแท้ และเป็นที่ตั้งความเลื่อมใสศรัทธาของมหาชนทั้งหลาย คราใดที่มหาชนทั้งหลายได้พบ ได้เห็น ได้ฟังธรรมจากตัวลูก มหาชนทั้งหลายเหล่านั้นจะเกิดแรงบันดาลใจอยากที่จะประพฤติปฏิบัติธรรม และปรารถนาที่จะออกบวชเพื่อบำเพ็ญเนกขัมมะบารมีตามอย่างตัวลูก แต่ว่าถ้าชาติต่อไปตัวลูกยังเกิดเป็นผู้หญิงอีก ตัวลูกก็จะเป็นอุบาสิกาที่สมบูรณ์ไปด้วยศีลสมาธิและปัญญา ซึ่งตัวลูกจะเป็นต้นบุญต้นแบบให้แก่น้องๆนักสร้างบารมีที่มาในภายหลังต่อไป
สาม
เอาเอาอีกไหมจ๊ะ
เอาอีกครับ
เอาอีกเหรอ
ครับ
ประการที่แปด ว่าไปได้ทั้งคืนนะ
ครับ ครับ
ได้ผลแห่งบุญดังกล่าว จะส่งผลให้ตัวลูกแวดล้อมไปด้วยพวกพ้องบริวารที่เป็นบัณฑิตนักปราชญ์จำนวนมากมาย และจะมีผู้มีบุญมาคอยดูแล take care ตัวลูกเป็นอย่างดี ก็พูดตามภาพไปเรื่อยๆอย่างนี้นะ ประการที่เก้า เอาอีกไหมเนี่ย
เอาอีกครับ
ได้ผลแห่งบุญดังกล่าวคือภาพมันไม่สิ้นสุดเราต้องตัดบางตอนเอา
ครับผม
จะส่งผลทำให้ตัวลูกมีดวงปัญญาที่สว่างไสว เฉลียวฉลาดเฉียบแหลมและมีไหวพริบปฏิภาณที่เป็นเลิศกว่าใครๆไม่ว่าตัวลูกจะศึกษาเล่าเรียนวิชาความรู้เรื่องใด ตัวลูกก็จะแทงตลอดในวิชาความรู้เรื่องนั้นได้อย่างทะลุปรุโปร่งเลยทีเดียว เรียกได้ว่าตัวลูกจะมีดวงปัญญาที่แทงตลอดในสัพพวิชา ทั้งทางโลกและทางธรรมนั่นเอง
สาม
และด้วยดวงปัญญาที่แทงตลอดในสัพพวิชานี้เอง จะทำให้ตัวลูกมีความรู้ความเข้าใจ เกี่ยวกับเรื่องราวความเป็นจริงของชีวิต ซึ่งก็จะเป็นผลทำให้ตัวลูกไม่ประมาทในการดำเนินชีวิตและสามารถดำเนินชีวิตได้อย่างถูกต้อง
ครับ
นะ เอาอีกไหม
เอาอีกครับ
เอาอีกเหรอ
ครับ
ประการที่สิบ
โอ้
นี่ ก็ภาพมันเยอะแยะเนี่ยแล้วก็เอา sample บางอย่าง ตอนมา คือถ้าเอาทุกภาพไม่ไหวหรอก
ครับ
ด้วยผลแห่งบุญดังกล่าว จะส่งผลให้ตัวลูกมีอัธยาศัย รักในการสั่งสมบุญสร้างบารมี รักในการประพฤติพรหมจรรย์ และรักที่จะออกบวชในพระพุทธศาสนา
สา
ซึ่งอุปนิสัยดีงามเหล่านี้จะติดตามตัวลูกไปข้ามภพข้ามชาติเลย
สา
เอาอีกไหม
เอาอีก
ประการที่สิบหนึ่ง ด้วยผลแห่งบุญดังกล่าวที่ตัวลูกได้ทุ่มทำกิจกรรมชมรมพุทธมาตลอดสี่ปีเต็ม จะไปช่วยตัดรอนวิบากกรรมที่ตัวลูกได้เคยทำผิดทำพลาดเอาไว้ในอดีต ไม่ว่าจะเป็นวิบากกรรมปาณาติบาต วิบากกรรมกาเมเป็นต้น ให้เบาบางเจือจางลงไป คือจากหนักเป็นเบาเบาก็เป็นหายนั่นเอง จนกระทั่งวิบากกรรมเหล่านั้นหมดกำลังได้ช่องส่งผล
สา
ซึ่งก็จะเป็นผลทำให้ตัวลูกได้กลับมาเป็นเกิดเป็นชายแมนแมนและได้บวชสร้างบารมีไปทุกภพทุกชาติ
สา
เอาอีกไหม
เอาอีก
เอาอีกเหรอ
ครับ
อืมภาพเยอะ
ครับ
ตั้งแต่ตอน
ครับ
อย่างทานที่สงฆ์กฐินธรรมชัยนะ ว่าเป็นปีเลย
เออ
<laughs> นี่นะ เมาแตกแหลกลาน <laughs> ประการที่สิบสอง ไม่ว่าตัวลูกจะทำสิ่งใดที่เป็นไปเพื่อการสั่งสมบุญสร้างบารมี ตัวลูกก็จะสามารถทำสิ่งนั้นได้สำเร็จลุล่วงอย่างง่ายดายและมีชัยชนะในทุกที่
สา
<laughs> เอาอีกไหม
เอาอีก
ประการที่สิบสาม <laughs> ตัวลูกจะมีส่วนในบุญทุกๆบุญกับผู้มีบุญทุกๆคน ที่ตัวลูกได้ไปชวนให้เขาทำความดี เอ๊ะแปลกนะทำไมเขานึกถึงอานิสงส์ไม่ออกเนอะ แต่จริงมันเยอะแยะมากเลยนะ นี่เนอะไม่ต้องนึกเลย ไม่ว่าจะเป็นบุญจัดตักบาตรเป็นประจำทุกสัปดาห์ให้กับคณาจารย์ และนิสิตนักศึกษาในมหาลัย บุญปล่อยสัตว์ปล่อยปลาบุญจัดงานไหว้ครู บุญจัดค่ายคุณธรรมวันแม่บุญจัดธุดงค์ บุญทำประชาสัมพันธ์ชวนนิสิตนักศึกษาทั้งชายและหญิงมาอบรมธรรมทายาท บุญช่วยจัดงานบวชให้กับพระธรรมทายาททุกรุ่นเป็นต้น
No.
เห็นไหมเจ๊ว่าเราสามารถทบทวนบุญได้เนี่ยตลอดเยอะแยะเลยไม่ให้ซ้ำกันเลย
โอ้
นี่เนาะ บุญใดที่เกิดขึ้นกับผู้มีบุญเหล่านี้ ตัวโลกก็จะมีส่วนในบุญทุกๆบุญเหล่านั้นด้วย
สา
ที่เป็นเช่นนี้ก็เป็นเพราะตัวลูกได้เป็นต้นบุญในการทำความดีให้กับผู้มีบุญเหล่านั้นนั่นเอง
สา
สมมติเราไปชวนใครมาทอดกฐินนี่อ๋อเยอะแยะเลย เนาะ เอาไว้มี เงินตราเวลาอารมณ์แล้วก็ความนิยมของนักเรียน
นิยม
นี่เนาะ ประการที่สิบสี่ นี่เนาะ ด้วยผลแห่งบุญดังกล่าว จะทำให้ตัวลูกได้ที่สุดแห่งรูปสมบัติ ที่สุดแห่งทรัพย์สมบัติ ที่สุดแห่งคุณสมบัติที่จะทำให้ตัวลูกมีอุปกรณ์ในการสร้างบารมีที่สมบูรณ์และดียิ่งยิ่งขึ้นไปเป็นต้น ถ้าจะกล่าวมากกว่านี้ก็โอ้โหมันเยอะแยะทั้งหมดนี้เป็นเพียงอานิสงส์แห่งบุญโดยส่วนย่อ
โอ้
จากการที่ตัวลูกได้ทุ่มทำกิจกรรมชมรมพุทธมาตลอดสี่ปีเต็ม ส่วนย่อเท่านั้นนะจ๊ะ
โอ้
คร่าวๆเพราะจะกล่าวถึงอานิสงส์ทั้งหมดมันสิยาว มากๆว่ากันเป็นเดือนคงจะกล่าวกันไม่จบ โดยไม่ซ้ำกันนี่แหละ
โอ้
อย่างเงี้ยจะเราคงไม่รู้ตัวที่เราทำบุญกันเนี่ยเราได้อานิสงส์อะไรกันบ้างเยอะแยะ เนี่ยถ้าว่าไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยโอ้โห ยาวเหยียดลูกเหยียดขาเลยเนาะ
ครับ
แต่ว่าเรื่องราวคำถามข้อต่อไป จึงจะกล่าวถึงอานิสงส์แห่งบุญที่ตัวลูกได้เข้ามาวัดสร้างบารมีเป็นอุบาสิกาอยู่เขตใน ตั้งแต่เรียนจบนั้น จะเป็นอย่างไรต่อไป
ครับ
นี่นะจ๊ะเราคงจะต้องมาติดตามกันในตอนต่อไป
สาม
เห็นไหมจ๊ะใครบอกธรรมะน่าเบื่อ
ไม่
เพราะ
ธรรมะ